สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หกแปด นะครับ ก็คลิปนี้จะวางในทางของลาวพัฒนานะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางครับเนาะวันนี้วันพุธนะครับเนาะวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ก็สำหรับคอตำลาวนะครับเนาะส่วนคอฮานอยก็ลงไปแล้วนะครับเนาะช่วงสายๆนะครับ เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะคอฮานอยเอาคอตำลาวก็คลิปนี้ครับเนาะคลิปนี้ ส่วนของรัฐบาลไทยก็ช่วงเช้าๆลงไปแล้วนะครับเนาะของพี่ชายใจดีโดยของบ่าวสารคามก็ลงไปแล้วนะครับเนาะลงคลิปแรกเลยเมื่อวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ที่ผ่านมา จันทร์ที่ สิบเก้า นะครับเนาะจันทร์ที่ สิบเก้า คลิปนี้เป็นของลาวพัฒนานะครับ เอฟ ซี ทางช่องก็เป็นแนวทางเหมือนเดิม ก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเดิม ลงให้ดูครับเนาะพอไปจัดนะครับเนาะถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเช่นเคยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมก็คลิปพานันงนมาถวายสังฆทานที่วัดนะครับเนาะเสร็จก่อนกลับบ้านก็ไปให้อาหารปลาอาหารนกก่อนนะครับเนาะที่แถวๆใกล้บ้านนะครับเนาะใกล้ๆบ้าน ให้อาหารปลาอาหารนกอาหารเต่านะครับเนาะมีเต่าด้วยนะครับเนาะจริงๆแล้วมีเต่าด้วย แต่ว่าจุดนี้เต่าไม่มีครับเนาะเต่าต้องไปอีกจุดหนึ่งครับเนาะจุดนี้ให้อาหารปลากับนกนะครับ ก็ถือว่ามาเที่ยวกันในแนวทางผู้เดินตัวเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับเน้นไปที่แนวทาง ลาวพัฒนาก็รอบสองทุ่มครับเนาะสองทุ่มสองทุ่มครึ่งโดยประมาณรู้เรื่องครับเนาะจอกหมูออกจ่านะครับเนาะรู้เรื่องลาวพัฒนาก็โอ้ยลาวครับเนาะมีหลายอย่างครับเนาะแต่เราเน้นที่ลาวพัฒนานะครับ เรามีหลายอย่างครับเนาะหลายรอบมาก ไม่ต่างกับฮานอยครับเนาะสูสีกันครับเนาะไม่รู้ใครเป็นใครครับเนาะหลายรอบมากสำหรับลาวครับเนาะลาวโน่นลาวนี่ครับเนาะเยอะแยะไปหมดก่อนอื่นดูผลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนครับเนาะจันทร์ที่สิบเก้าที่ผ่านมา เลขหกตัวนะครับห้าหกสี่ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ ออกเหมือนรัฐบาลไทยเป๊ะครับเนาะหกตัวเหมือนกันห้าหกสี่ศูนย์เก้าหนึ่งสองตัวล่างก็สี่ศูนย์นะครับสองตัวบนก็เก้าหนึ่งสามตัวบนก็ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับสี่ศูนย์กับเก้าหนึ่งแต่บางที่เอาห้าหกนะครับเนาะล่างแต่บนเก้าหนึ่งทุกที่ครับเนาะเก้าหนึ่งสองตัวบน ส่วนสองตัวล่างบางที่ก็เอาสี่ศูนย์บางที่ก็เอาห้าหกแต่สี่ศูนย์จะเยอะกว่านะครับเนาะดูจาก เอฟ ซี ให้ให้ข่าวมานะครับเนาะ ห้าหกมีเป็นบางพื้นที่นะครับเนาะ หลักๆสี่ศูนย์กับเก้าหนึ่งนะครับ สี่ศูนย์เราก็ไม่มีครับเนาะเก้าหนึ่งเราก็ไม่มี แต่ถ้าที่ไหนเอาห้าหก ก็ได้ไปตัวกลับนะครับเนาะ ในล่างเป็นตัวกลับใส่ในเอาห้าหกบ่าวสามให้เด่นเจ็ดรองหกนะครับ จับคู่ให้ก็เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับ หกศูนย์หกห้าหกแปด หกเก้านะครับเนาะไม่มีเก้าหนึ่งนะครับเนาะเสียดาย เป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแทน สี่ศูนย์ไม่มีเลยครับเนาะห่างไกลเลยแต่ถ้าใส่ในเอาห้าหกหกห้าก็จะได้เป็นตัวกลับไปนะครับเนาะ หมายถึงล่างนะครับเนาะหมายถึงล่าง ก็วันนี้ก็ลงให้แนวทางแก้มือใหม่นะครับเนาะแก้มือใหม่ สำหรับลาวพัฒนานะครับเนาะจะแก้มือได้ไหม หรือว่ายิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่งก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับ คอลาวพัฒนานะครับเนาะ แต่ก็ย้ำเหมือนเดิมครับเนาะซื้อติดสองตัวนี้ไว้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็มีลุ้นแน่นอนครับเนาะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด สองตัวนี้ มีลุ้นแน่นอน ก็วันนี้ครับ ก็สะดวกจดจดไว้นะครับเนาะสะดวกจดสะดวกแคปก่อนรอแคปเหมือนเดิม ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ เด่นหกรองเจ็ดนะครับ เด่นหกรองเจ็ดเหมือนเดิมครับเนาะ เมื่อ วันจันทร์ที่แล้วเด่นเจ็ดรองหก วันนี้เด่นหกรองเจ็ดนะครับ จับคู่นะครับเนาะคาดว่าไปไหนไม่ไกลนะครับเนาะถ้าไม่ผิดพลาด ติดสองตัวนี้ไว้นะครับถ้าไม่ผิดพลาดมีลุ้นแน่นอน ถ้าหกมาก็หกสี่หกสามหกสอง หกหนึ่ง ถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดสี่เจ็ดสาม เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งทวนครั้งนะครับ ลาวพัฒนาวันนี้เด่นหกรองเจ็ดนะครับ จับคู่หกสี่หกสาม หกสองหกหนึ่ง เจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งตัวเด่น เลขเด่นเลขวิ่งตัวเดียวกันเลยครับเนาะคาดว่าไปไหนไม่ไกลครับเนาะ คาดว่าไม่ผิดพลาดอยู่ในสองตัวนี้แน่นอนนะครับสองตัวนี้แน่นอน ก็แปดคู่นี้นะครับให้เน้นไปที่หกสาม หกสอง แล้วก็เจ็ดสามนะครับ หกสามหกสองแล้วก็เจ็ดสามสามคู่นี้นะครับเนาะสามคู่นี้ ชอบที่สุดในวันนี้ แล้วก็มาที่ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมวันนี้ก็มีสี่หกสาม สี่หกสอง ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสองนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้เน้นที่สี่หกสาม สี่หกสองแล้วก็ห้าเจ็ดสาม สามคู่นะครับเนาะไอ้สามชุดนะครับสามชุด ชุดสามตัวนะครับเนาะลาวพัฒนาวันนี้ ก็ครบถ้วนนะครับตรงชุดสองตัวและชุดสามตัวนะครับ ใครเป็นขอตำลาวก็จัดไปครับเนาะใครชอบก็จัดไป แต่ถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามจับคู่ให้นะครับเนาะก็ย้ำประจำว่า ซื้อให้ติด สองตัวนี้ครับเนาะหกกับเจ็ด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเนาะวันนี้ไม่น่ารอดครับเนาะไม่น่ารอด มีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะ บ่าวสามจับคู่ให้หลักละสี่คู่นะครับ สี่คู่หลักหนึ่งครับเนาะหลักหกก็สี่คู่หลักเจ็ดก็สี่คู่ ถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามจับคู่ให้ก็อีกหกคู่ที่เหลือนะครับเนาะไปจับใส่ได้เลย นอกเหนือจากสี่คู่ที่เหลือทั้งหลักหกและหลักเจ็ดนะครับจัดได้เลยเนาะบ่าวสามจับไม่แม่นเลยแต่เลขเด่นเลขวิ่งพอได้อยู่ มาบ่อยอยู่ก็ตามนั้นนะครับเนาะเอาไปประกบคู่เองได้เลย ถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามจับคู่ให้นะครับเนาะ แต่ถ้าชอบก็ลุยนะครับเนาะลุยเลยก็อย่างที่บอกครับเนาะงบน้อยก็ตัวเน้นครับเนาะตัวเน้น ถ้างบน้อยก็ตัวเน้นหกสาม หกสอง เจ็ดสามนะครับจัดไป ชอบที่สุดในวันนี้ครับเนาะคือสามคู่นี้ครับเนาะ แต่บ่าวสามจัดหมดนะครับจัดหมดแต่บ่าวสามจะเน้นตัว จะหนักตัวที่เน้นนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลจัดหมดนะครับเนาะส่วนบัญชีก็เลือกเอาก็ได้เนาะแล้วแต่สะดวกเลือกเอา จัดหมดก็ได้จะเอาเฉพาะตัวเน้นก็ได้แล้วแต่ที่สะดวกครับเนาะลงให้เป็นแนวทางครับเนาะว่าใกล้เคียงกับตัวเองหามาได้ไหมหรือว่าตัวเองทำได้ประมาณนี้ใกล้เคียงกันไหม ถ้าใกล้เคียงค่อยลุยครับเนาะไม่ใกล้เคียงก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับเนาะไม่ว่ากัน หาไอลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์ครับเนาะอาทิตย์หนึ่งมีสามวันครับเนาะ วันนี้ไม่ถูกตาถูกใจก็รอวันศุกร์ก็ได้นะครับนะครับไม่เป็นไร ใจเย็นๆครับเนาะใจเย็นๆใจร้อนนะครับเนาะใจเย็นๆอ่ะฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ